เกิดมาเต้นกินแล้วก็ลำกินอย่ามัวดิ้นกันไป เสียงไม่หวานสดใสเหมือนใจกันใครจะมาทำยวนละมายวนยาเล ยวนละมายวนยาเล ไฟเจ้าไฟแย่ละเหลือบลิ้นไรยงไม่ให้มายงละจะคอยพัดเวียเหลือบลิ้นไรยงไม่ให้มายงละจะคอยพัดเวีย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่
เป็นครั้งที่ 9 แล้วนะคะ ในโอกาสนี้ท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างประจำ
ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้เกิดความรู้สึกที่ดีในการลดปริมาณขยะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่าน ประสงค์บริรักษ์ป่าขยะรีไซเคิลนี้ มีวิธีการอย่างหนึ่งที่เป็นกุศโลบช้างซึ่งมีถึงประมาณ 35-40 ตันต่อวัน ค่ากำจัดขยะ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่าจ้างแรงงานค่าซ่อมต้องมีการบริหารจัดการที่ดีในการกำจัดขยะตั้งแต่ต้นทาง คือแหล่งกำเนิดจาก 3R คือ Reduce Reuse Recycle กระบวนการเก็บขนการขนถ่าย การจัดการขยะ ก่อนการ ซึ่งทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเขารูปช้างเพื่อประโยชน์ในทางสังคมเช่น การจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะเป็นแพร่หลายด้วย กิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลเปลี่ยนขยะเป็นบริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากหน่วยงานและชมรม บริษัท CPO จำกัดมหาชมรมต่างๆนะครับ การผลิตแห่งประเทศไทยได้มอบโถชำระเคลื่อนที่นะครับให้กับ เอกชนประชาชนชมรมต่างๆบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมให้ขอเรียนเชิญอนุโมทนาบุญ และก็มอบโถชำระให้กับผู้ป่วยน้ำนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับผม
ท่านประธานชมรม แกนนำสุขภาพพี่น้องสมาชิกชมรมต่างๆท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างก้าว ในวันนี้ ก็คือทุกคนได้มาร่วมกัน ทำบุญ เพื่อ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับนี่คือวัตถุประสงค์หลักและไปช่วยเหลือนะครับที่มีผู้บริจาคเข้ามาในขณะนี้ เป็นจำนวนมากนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อสักครู่นี้หลายๆท่านที่ได้ รับใบอนุโมทนาบัตรเช่นบริษัทอินเตอร์เซาท์ที่ก็ 1,500 บาท กระทรวงการเกษตรธกส 1,000 บาทนะครับและบริษัทเชฟรอนประเทศไทย 30 หมื่นครับ
ค่ะ300,000 บาท
ผมไม่เคยให้ผู้เข้ามาร่วมกิจกรรมเลยตักปุ๊บเข้ามานั่งที่ใต้อาคารนี้ก็ได้ที่ท่านกินนั้นกรุณาเอามาคืนด้วยนะครับ เนมราคาถูกนะครับราคาถูกอยากจะได้โตโยต้าสักคันหนึ่งนะครับโตโยต้าใส่ใจคุณโตโยต้าดูแลคุณ ไม่รู้จะไปหาใครดีผมก็รู้จักอยู่คนเดียวไปจีก็ไม่ว่ากัน ก็คุยกันได้นะครับคุยกันได้ทานอาหารด้วยซื้อของ IC